คุณผู้ชมครับวันนี้สบส.ลงพื้นที่ตรวจคลินิกทำแท้งเถื่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยเข้าไปตรวจสิ่งที่น่าตกใจก็คือมีการขายยาสอดเพื่อที่จะทำแท้งเด็กมานานกว่า10 ปีแล้วที่สำคัญคลินิกแห่งนี้คนดูแลบอกว่าหมอป่วยไม่สบายมาหลายเดือนแล้วเลยทำให้คนที่ดูแลคลินิกเนี่ยต้องมาให้คำปรึกษาแล้วก็จ่ายยาแทนหมอด้วยนะครับเจ้าหน้าที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสบส.พร้อมกับตำรวจกองปราบปรามนำกำลังเข้าไปตรวจค้นสแกงามคลินิกเวชกรรมบริเวณปากซอยสแกงามซอย 7 เขตบางขุนเทียนหลังได้รับร้องเรียนผ่านศูนย์ร้องเรียนสำนักนายกว่าคลินิกแห่งนี้นะครับรับทำแท้งเถื่อนและเปิดสถานพยาบาลโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนายณัฐวัฒน์ดวงดีผู้ดูแลคลินิกบอกว่าคลินิกแห่งนี้เปิดมานานกว่า10 ปีแล้วแต่แพทย์ประจำคลินิกมีอาการป่วยหลายเดือนครับไม่สามารถเข้ามาตรวจรักษาผู้ป่วยได้ตัวเองก็เลยต้องทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแล้วก็จ่ายยารวมถึงตรวจอัลตราซาวด์ให้กับคนที่มารับบริการด้วยตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เล่าว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเดือดร้อนมาขอให้ช่วยเหลือซึ่งก็จะให้คำปรึกษาหากลูกค้าตั้งท้องก็จะแนะนำให้เลือกไปว่าจะไปทำแท้งที่โรงพยาบาลหรือรับยาสอดช่องคลอดคิดราคา 6,000 บาทต่อยา 15 เม็ดใช้เวลา 2-3 วัน ทารกในท้องเนี่ยทารกในครรภ์เนี่ยนะครับก็จะหลุดออกมาแต่หากไม่สำเร็จในครั้งแรกก็มารับยาสอดเพิ่มได้นะครับเอาลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
8 อาทิตย์ 10 อาทิตย์เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ครับ 10 อาทิตย์10 สัปดาห์ครับครับ สมมติก็20ขึ้นทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดบรรลุนิติภาวะนะครับถ้าเกิดเด็กๆเราก็ไม่ได้อะไรครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีเยอะครับ อันนี้ก็เปิด จะปิดแล้วครับเพราะว่าอาจารย์ป่วยก็ คิดไม่ตั้งใจจะเปิดอยู่แล้ว ไอ้ที่เปิดนี่ก็บางทีก็มีทำแผลอะไรบ้างเท่านั้นเองครับไม่ได้รักษาไม่ได้ตรวจรักษา
ด้านนายธงชัยกิรติหัตถยากรนะครับรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพบอกว่าสถานประกอบการแห่งนี้เปิดเป็นคลินิกแต่ไม่มีแพทย์ประจำไม่ว่าจะเป็นการทำแผลหรือว่าตรวจรักษาทั่วไปก็ไม่สามารถจะทำได้เนื่องจากว่านายแพทย์ดำเกิงบูรณินทุซึ่งเป็นแพทย์ประจำคลินิก แต่มีนายณัฐวัฒน์มาทำหน้าที่จ่ายยาให้กับคนที่รับบริการรวมไปถึงยาทำแท้งชนิดสอดช่องคลอดด้วยจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการจดทะเบียนสถานประกอบกิจการแต่ไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานพยาบาลนะครับเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเปิดสถานพยาบาลโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจำหน่ายยาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตผู้ให้บริการไม่ใช่แพทย์และนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
หนูจ่ายยาด้วย